สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอเล่าเรื่องจากภาพ วันช้างเที่ยวป่าปูน วันหนึ่งโขลงช้างออกทีมเดินทางเข้าสู่ป่าปูนกว้าง แดนดินถิ่นไกล หวังเที่ยวให้สนุก ลุกนั่งสบาย ได้หลับนอนดี วันนี้ฟ้าสวย ลูกช้างน้อยอ้อนแม่ อยากอาบน้ำตกเต็มแก่ คงสนุกชื่นบาน อยากกลับบ้านด้วย แม้ทางลำบาก เข้าดงพงพี มาเถอะ เรามาเข้าป่าบ้านเรา สวัสดีและขอขอบคุณค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ